ไม่ต้องกลัว
เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสิบห้า นี้นะครับผมช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาโดยประมาณนะครับหลังจากพระอาทิตย์ตกแต่ท้องฟ้าก็ยังมีประกายแสงที่สวยสดงดงามอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินตรง
โอ้แสงกำลังสวย ก็เป็นบรรยากาศ ของผู้คนนะครับที่
หาดบางแสนกันเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ตรงแหลมแท่นเพื่อรอดูบรรยากาศช่วงหลังพระอาทิตย์ตกกันนิดหน่อยนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยครับผมโอ้โหดูสิแสงสีหลังจากพระอาทิตย์ตกเนี่ย
มา นั่งชิลกันช่วงเย็น มันแนวนอนนะผม
อย่าบอกใครเลยทีเดียวพอมาถึงตรงปลายหาดบางแสนนะครับโอ้โหผู้คนก็เยอะแยะมากมายเนื่องจากพรุ่งนี้ก็จะมีงาน
ผม ไลฟ์ตามยถากรรมนะไม่ ไม่ได้แชร์ไม่ได้อะไรกับใครเลยนะเนี่ย
วิ่งนะครับผมบางแสนสี่สองนะครับผม
ดูแค่พระอาทิตย์ตก
ผู้คนก็เลย มากมายดังที่เห็นดังกล่าวประกอบกับเป็นวันช่วงวันหยุดด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็มีถนนคนเดินอีกนะครับเห็นไหมครับยามเย็นท้องฟ้ายังประกายแสงให้เราได้เห็นกันอยู่เลย
ครับดูทางโทรศัพท์สวยงามมากครับ
โอ้โห อยากลงเล่นน้ำซะเหลือเกิน
เอา มีคนไม่รู้จักวีอีกอะ ครับผมวันนี้ก็ <laughs> เราก็มาจบกันที่แหลมแท่นกันแล้วนะครับผมกับรายการ Ghost Radio นะครับผมก็ วันนี้ น้ำก็ยังใสอยู่นะบางแสนช่วงนี้น้ำใส จะใสไปเรื่อยๆจนหมดจนหมดช่วง จนหมดช่วง หนาวนะ อืม โอ้เรามีทุกอย่างเลยนะมาพร้อมทุกอย่างเลย ก็สำหรับวันนี้เราก็จากจรกันไปก่อนนะครับผม